สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับที่ OneLink เราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เราได้ใช้ระบบ Hino Connect นะครับมาช่วยในการดูแล้วก็พิสูจน์กันว่าอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการประหยัดน้ำมันในครั้งนี้นะครับเป็นยังไง หลาย ๆ คนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าต้นทุนของการขนส่งเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งหรือ 50%เนี่ยเป็นต้นทุนของค่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ เทคโนโลยีนะครับก็มาช่วยกันดูกันว่าอันไหนจะช่วยประหยัดน้ำมันกันได้นะครับก็ช่วยกันทำทุก ๆ ทางนะครับรวมถึง Hino Connect เองก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยในการให้ผู้บริหารเนี่ยหรือว่าผู้ควบคุม fleet รถเนี่ยประหยัดน้ำมันได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะเอา Hino Connect เนี่ยมาใช้ในการพิสูจน์ แล้วก็ร่วมมือกับบริษัทยางชั้นนำของโลกเจ้าหนึ่งนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแล้วยางเนี่ยมันจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณกรันนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดในกลุ่มธุรกิจ B2B ของมิชลินนะครับ สวัสดีครับพี่กรันครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะได้มาเห็นนะครับนวัตกรรมหลาย ๆ คนพยายามพัฒนานะครับเพื่อที่จะทำในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน อย่างมิชลินเนี่ยยางตัวนี้มันเป็นยังไงพี่มันถึงประหยัดน้ำมันได้
ยางตัวนี้เนี่ยชื่อว่ายาง Michelin X Multi Energy นะครับซึ่งเป็นยางที่ออกแบบมาเพื่อให้ประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะนะครับโดยที่เราออกแบบมาเป็นขนาดใหม่ด้วย
ครับ
โดยในตลาดส่วนใหญ่ตอนนี้เราจะเห็นเป็นขนาด 11R 22.5 เนาะแต่ว่ายางตัวนี้เนี่ยขนาดจะเป็นขนาดที่ 275/80 R 22.5 ซึ่งจะเป็นยางที่ซีรีส์แก้มเนี่ยเตี้ยลงนิดนึงนะครับโดยที่คุณสมบัติหลักๆของยางตัวนี้เนี่ยก็คือ
ครับ
1 เลยเรื่องของ rolling resistance ต่ำที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับเราศึกษามากับกลุ่มลูกค้าหลายรายมากก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้
7% โดยเฉลี่ย
อันนี้คือที่มาที่ไปเป็นยังไงพี่ทำไมอยู่ดีถึงยางมันถึงได้ประหยัดได้ขนาดนี้
ก็เราออกแบบมาให้เรื่องของสูตรเนื้อยางนะครับคือซึ่งทีมมิชลินเราเองเนี่ยเรามีทีม
ครับ
R&D ที่เราลงทุนกับทีมเนี้ยเยอะมากๆ ซึ่งเขาก็จะเก่งมากในเรื่องของส่วนผสมเนื้อยางที่ทำให้ยางเนี่ยวิ่งไปแล้วทำให้กินน้ำมันน้อยที่สุดหมายถึงว่าวิ่งไปแล้วต้องการการใช้น้ำมันเนี่ยเพื่อให้รถมันวิ่งต่อไปได้ในความเร็วเท่าเดิมเนี่ยน้อยที่สุดครับ
ครับ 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 วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเราเองเนี่ยในฐานะของ Hino Connect ที่จะเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งหรืออุปกรณ์ตัวเดียวที่จะช่วยในการพิสูจน์นะครับเรื่องของการประหยัดน้ำมันในครั้งนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลกันนะครับว่าจากการวิ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่ามิชลินเนี่ยผมเชื่อว่าแค่ได้ยินชื่อเราก็เชื่อกันอยู่แล้วครับโอเคขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยววันนี้มาลองกันครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เราเริ่มต้นติดตั้งอุปกรณ์ ตรวจสอบและเช็คค่าต่างๆ จากระบบ Hino Connect ด้วยทีมงานวิศวกรจาก OneLink และ Hino โดยเริ่มออกเดินทางจากจุดสตาร์ทวิ่งด้วยระยะทางเท่าๆกันของรถทั้งสองคัน โดยตัดตัวแปรทุกตัวออก ไม่ว่าจะเป็นด้านคนขับ ยี่ห้อรถ น้ำหนักบรรทุก ซึ่งในครั้งนี้เราได้โหลดน้ำหนักบรรทุก 20 ตันตลอดเส้นทาง เพื่อใช้ในการทดสอบ โดยเราใช้ Hino Connect ตรวจสอบตลอดระยะทางที่วิ่งกว่า 270 กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่อง ความเร็ว องศาคันเร่ง ตลอดเส้นทาง บนสภาพถนนจริงจาก War Room ของเรา เชื่อมต่อและพูดคุยกับคนขับในห้องโดยสารผ่านกล้อง AI เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ขับขี่ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางพิสูจน์บททดสอบยางประหยัดน้ำมันในครั้งนี้ ปลอดภัยและต้องแม่นยำที่สุด
สุดท้ายนะฮะหลังจากที่เราได้เหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับเราก็จะมาสอบถามนะครับคุณแชมป์นะครับที่อธิบายให้เราฟังเมื่อกี้นะครับว่าจริงบทสรุปของยางมิชลินวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ไปวิ่งกันมา 200 กว่ากิโลวันนี้ก็จริงๆเสียวเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่ผลสุดท้ายกลับมาก็มาดูผลกันจากผลของ
ครับ ใช่ ครับ
Hino Connect ก็เห็นแล้วว่า
ครับ
เราประหยัดกว่าคู่แข่งชั้นนำเราต้องเน้นย้ำเลยว่าคู่แข่งชั้นนำเบอร์หนึ่งของตลาดเลย
ครับ ครับ ครับ
หมายความว่าเรายินดีผู้ประกอบการมากกว่าว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนของเขาได้
ครับ ครับ
ก็ปีหนึ่งผมว่าก็ถ้าคันเดียวมันก็หลักหมื่น แต่ถ้าเป็น 10 20 30 คันมันก็คือหลักแสนหลักล้าน
ใช่ใช่
นอกนั้นไม่พอไม่ใช่แค่ต้นทุนแต่ว่าเป็นเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิตน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
จากการผลิตยางออกสู่โลกด้วยครับ
สุดยอดครับผมว่าเนี่ยคือนวัตกรรมดีๆซึ่งจริงๆเราเองเราก็ไม่ค่อยอยากจะคิดว่ามันจะได้กันขนาดนี้นะ
ครับ
ว่าอัตราการวิ่งรถเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเนี่ยมันได้ถึง 6% ซึ่งเมื่อกี้อย่างผมก็ฟังคุณแชมป์ดูว่าพอมันออกมาเป็นรายเดือนรายปีเนี่ยผู้ประกอบการมีเงิน
ครับ มีเงินเหลือติดกระเป๋ากลับบ้าน
กลับคืนอีก ใช่โอเค
ครับผม
วันนี้ก็ขออนุญาตไปพักกันแล้วนะฮะแต่ว่าเหนื่อยกันมาเต็มที่ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ก็ประมาณสัก 4-5 โมงนะครับขอบคุณพี่แชมป์มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
OneLink กับ Hino Connect นะครับจะนำเสนอทุกๆท่านนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับ